โรงเรียนบ้านไร่ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ภายใต้การบริหารจัดการของนางกุหลาบศักดิ์เจริญผล ได้มุ่งมั่นดำเนินการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 อย่างมีคุณภาพ โดยยึดมั่นในนโยบาย เรียนดีมีความสุข และขับเคลื่อนการดำเนินงานตามจุดเน้น 10 อ ได้อย่างเป็นรูปธรรมและประสบผลสำเร็จ ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาตามจุดเน้น 10 อ เรียนดีมีความสุข อ 1 อาณาบริเวณสวยงาม โรงเรียนบ้านไร่ได้ใส่ใจในการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้มีความสวยงาม ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีสาธารณูปโภคที่พร้อมใช้งาน ซึ่งส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการประเมินการปฏิบัติตามนโยบายและจุดเน้น อ 1 อาณาบริเวณสวยงาม อยู่ในระดับดีเยี่ยม อ 2 อนุบาลยุคใหม่ โรงเรียนได้จัดการประสบการณ์การเล่น และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้านและต่อเนื่อง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้โรงเรียนได้ผ่านการประเมินการคงสภาพโรงเรียนในโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยประจำปีการศึกษา 2567 อ 3 อนามัยแข็งแรง โรงเรียนบ้านไร่ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนอย่างเข้มข้น เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาโยนบอลระดับปฐมวัยในการแข่งขันกีฬานักเรียนสงขลา 2 เกม อ 4 อ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย โรงเรียนให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกระดับชั้นให้สามารถอ่านออกเขียนได้และมีลายมือที่สวยงาม โดยดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการส่งเสริมการอ่านและการพัฒนาการเขียน อ 5 อากัปกิริยาดี โรงเรียนบ้านไร่ มุ่งมั่นในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยใช้โครงการโรงเรียนคุณธรรมในการดำเนินกิจกรรมที่ปลูกฝังความมีคุณธรรม จริยธรรม และกิริยามารยาทที่ดี เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีสู่สังคม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรการนำเสนอกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริตระดับประถมศึกษาระดับคุณภาพดีมาก อ 6 ICT เพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านไร่ได้จัดทำโครงการ ICT เพื่อการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศในโรงเรียน ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเรียน coding พัฒนาคุณภาพชีวิต และครูผู้สอนได้รับเกียรติบัตรการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ อยู่ในระดับดีมาก อ.7 องค์กรแห่งความร่วมมือ โรงเรียนบ้านไร่ได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานภายนอกอย่างเข้มแข็ง และนำคณะครูบุคลากรนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในทุกโอกาส ทำให้โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง อ.8 Active Learning โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการบูรณาการทฤษฎีพหุปัญญาและใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง พัฒนาสมรรถนะที่สำคัญ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่จำนวน 18 รายการ สถานศึกษาและครูผู้สอนได้รับเกียรติบัตรการนำเสนอผลงานคลิปการจัดการเรียนรู้เชิงรุกบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ระดับคุณภาพดีมาก อ.9 อาชีพพื้นฐาน โรงเรียนบ้านไร่ได้จัดโครงการตามรอยพ่อ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพในด้านต่างๆ ที่หลากหลาย เช่น ทักษะอาชีพตัดผม เกษตรพอเพียง มัดย้อม กิจกรรมทักษะอาชีพดนตรี และกิจกรรมทักษะอาชีพขนมไทย อ.10 O-NET RT NT เป็นหนึ่ง โรงเรียนมีการจัดทำโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งในระดับโรงเรียนและระดับชาติ โดยมีกิจกรรมซ่อมเสริมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมติวข้อสอบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีการนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นและการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้น สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของโรงเรียนบ้านไร่ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข พร้อมสำหรับการเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป